สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมารีวิว หรือเรียกว่ามาเดินเล่นนะครับณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะครับ เทศบาลนครเชียงใหม่นะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถ้าทุกคนจะสังเกตนะ ก็จะอยู่ติดกับโรงเรียนเรยินานะครับ มาเส้นทางของ วัดชัยมงคลก็ได้นะครับถ้าเรามาเราก็จะสังเกตเห็นป้ายนะครับ แล้วก็ขับรถตรงเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่งภายในเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ มีหญ้ามีต้นไม้ที่เขียวขจีนะครับ มีความชุ่มชื้นของน้ำนะครับที่ตลอดเวลาเลยนะครับ มีเครื่องเล่นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่เยอะนะครับ และครบครันทุกอย่างนะครับ ภายในก็จะมีหนังสือนะครับ มีมุมหนังสือที่อยู่ในตู้โทรศัพท์ ก็เป็นการออกแบบที่เขาเรียกว่ามันดูน่าสนใจนะครับ ดึงดูดน่าสนใจนะครับ แต่นะครับเป็นสวนสาธารณะที่ ผมคิดว่ายังไม่ค่อยมีคนมาเดินเท่าไหร่นะ ผมมาออกกำลังกายทีไรก็มี ก็คือคนเนี่ยคือนับคนได้นะครับ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่เครื่องออกกำลังกายเนี่ยเยอะนะครับ แล้วก็มีน้องๆนักเรียนที่โรงเรียนเรยินา โรงเรียนพระหฤทัยก็มาเดินเล่นหรือว่ามาทำกิจกรรมในช่วงของวันหยุดนะครับ ภายในก็ยังมีห้องน้ำนะครับ ให้บริการทั้ง เพศชายนะครับ เพศหญิงรวมไปถึงของคนที่พิการนะครับ ก็มีครบครันนะครับ บริการครบครันเลยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ ผมบอกจริงๆว่าสวยมากๆ ใครที่เข้ามานะครับ จากเครียดๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำให้ผ่อนคลายไปได้แบบเยอะเลยแหละ ผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ มาเที่ยวนะครับ มาเยี่ยมมาชม มา ผ่อนคลายชีวิตด้วยกันณสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับ ให้มากันนะครับ